สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THiSNEWz นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Battlefield V นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นคลาสนี้เลยฮะ Support แล้วก็ปืนนี้เลยนี่ Bren Gun นะครับผม Bren Gun เอ้ยผมยังไม่ได้แต่งเลยนี่หว่าแต่งให้ครบเลยนี่อันสุดท้ายเป็นอันนี้คือกระสุนไปถึงตัวเร็วขึ้น 10% ต้องเอาอันนี้ครับผม จัดไป ตอนนี้ตังเราเหลืออยู่ 18,000 นะฮะเดี๋ยวเราถ้าเราเก็บได้ครบ 20,000 เราจะไปซื้อชุดเซ็ตปืนใหม่ครับผม เดี๋ยวมาวันนี้เรามาดูประสิทธิภาพของปืนนี้กันก่อน Bren Gun นะฮะไปดูกันเลย โอ้ Conquest แผนที่นาวิก เหมือนว่าตอนนี้ทีมเราจะนำอยู่นะ ปืนนี้นี่บอกได้เลยว่าทั้งระยะใกล้ระยะกลางได้หมดนะครับผม ส่วน scope อะไรนี่ผมไม่เฉพาะเจาะจงนะครับ
Des munitions là.
แล้วแต่คนถนัดเลย โอ้ยเล็งเป็น จะค่อนข้างนิ่งนะครับปืนนี้ยิงง่าย แต่ไอ rate of fire เขาจะช้า เก็บ2อะ แป๊บเดียวเก็บ2อะ บอกแล้วปืนนี้ดีนะผม โอ้ยไม่เห็น เอาใหม่อะเอาใหม่ ตอนนี้สควอตเรา โอเค ที่หนึ่งเรากับที่หนึ่งเขานี่ ยังไม่ถือว่ายังไม่น่าสงสัยเท่าไหร่เราจะไม่โทษใครว่าเป็น แฮกเกอร์นะ แต่เราจะเรียกเขาพวกนี้เหล่านี้ว่าพวก เหล่าผู้มีฮาคิกับเหล่าพวกว่า pro player ขั้นสูง <laughs> เพราะเขาเล่นได้โหดเกินนะ แตกทีสองอะบอกเลยปืนเนี้ยอย่างดีครับ โอ้ my god เพื่อนเราเอง บอกแล้วปืนมันดี เฮ้ยโอ้ยเพิ่งเห็น ใครมันปาระเบิดมาวะ เกือบไปแล้วครับผม เอ้า ไม่ปีนไม่ได้วะ ไปต่อครับ มันมีคน ตายบอกเลยครับว่าปืนนี้ปืนดี ตายบอกแล้ว ปืนมันดีครับผมปืนเนี้ย เฮ้ยไอ้นี่มาจากไหน เจฟฟรีย์โซ โหเรามาแป๊บเดียวครับผมเราตีตื้นอันดับขึ้นมาละ เดี๋ยวก่อนลืมให้ดูรูปร่างสภาพปืนมันเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดู ลงดีไปก่อนครับ ซีกำลังกู้ขึ้นมา นี่ เอากระสุนแล้วพวกเอากระสุนเหรอเอาไป
Prenez quelques munitions.
นี่เลย มาขอถ่ายเก็บไว้หน่อย โอเคครับผม ดูเหมือนว่าตอนนี้ดีจะมีคนเข้านะแต่ผมยังไม่เห็นคนเลย เดี๋ยวเราอ้อมไปดูข้างล่างเสียงอะไร แก๊กแก๊ก ผมยังไม่เจอใครแล้ว ไหน โอ้ มันเห็นผมได้ไงไอ้รถถัง ผมว่าน่าจะใช่แล้วแหละไอ้รถถังแพนเซอร์คันนี้ เนี่ยเพื่อนโดนหมดแล้วฮะ ฮ่า เหล่าผู้วิเศษเริ่มปรากฏกายแล้ว <coughs> โอ้เพื่อนเอ็งมานอนทำไมตรงนี้ ข้างล่างขวามือ เออ แต่ว่าหน้า ยิงไม่โดนเลยวะเนี่ย <laughs> โอ้โห ทำตึงแต่สุดท้ายก็ยิงไม่โดน เฮ้ยขอบใจมากพวก เฮ้ยข้างล่างข้างล่างก็บอกเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ แต่มันมีคนกำลังไปยึด A ฮะ สควอต สควอตนายไม่สั่งการเลยอะสควอต มันเข้ายึด A แล้วสควอต โอ้มันอยู่บนรถถังว่ะ เอาไงดีครับผม เราต้องหาระเบิดต่อต้านรถถังจะมีไหม มันอยู่ A มันอยู่ A เราต้องเอา A ขึ้นมาก่อน ได้ตอนนี้เพื่อนกำลังยึด A คืนนะ ไม่รู้ว่าใครเป็นหัวสควอตเรา ตรงนี้มีคนยิงปืน โอ้โห ยิงรัวจังวะ มันยิงเป็นปืนกลเลยแล้วน่ะ ตึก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 เลยอะ A ได้คืนยัง โอเค A เราได้แล้ว ดีมีคนเข้า ดีมีคนเข้า เอาดีขึ้น เอาดีขึ้น โอ้ อะไรวะเนี่ย <coughs> มาแถวนี้เริ่มยิงไม่ค่อยได้แล้วฮะ เราต้อง ยิงเน้นระยะกลางไว้ก่อนดีกว่า นั่นไงดีโดนอีกแล้ว ดีโดนอีกแล้ว มีไหม แต่ดูเหมือนว่าเพื่อนกำลังเอาดี ของเพื่อนนี่หว่า ลองส่องระยะ ลองดูระยะนี้เลยฮะ มีคนวิ่งขึ้นมาบน นี่ไง อย่าห้าวกับปืนนี้บอกเลย จะนอนยิงนั่งยิงได้หมด เอื้อ <laughs> มันสไนอะ โห เจอ sniper เข้าให้ โอ้ย เดทเริ่มตามคิวแล้วผม เอาใหม่ เอาใหม่เล่นดีๆก่อน อยู่โล่งๆโล่งๆนี่เดี๋ยวขอโชว์ปืนตรงนี้ก่อนครับ นี่เท่เหรอ อย่างเท่ ไปครับ ถ่ายรูปหน้าปกคลิปได้แล้ว แค่ถ่ายเฉย ไปต่อ เสียงใครวะ มีเสียงใครไม่รู้ว่าเมื่อกี้ ฮึบ เฮ้ย เอาตอนนี้ดีโดน B จะโดนไหม B ต่อครับ ต่อ ต่อ ใครยิงไม่รู้ ไม่รู้ใครยิง ปาไป เขาเรียกว่าระเบิดนำ มาจากไหนของเขาวะน่าเอาเรากระสุนไปพวก กีจะมีคนไหม น่าจะมีแหละ เราบุกเองฮะ เอ้ย เมื่อกี้เห็นใครวิ่งผ่านหน้าไปแวบๆโอ้โห ไม่ทัน นี่เลย ตั้งป้อมรอตรงนี้เลย ใครผ่านมาแถวนี้โดน อ๋อ พวกเราอะ E ยังไกลอยู่นะ E ไม่ตายว่ะคนดู
Des munitions là. Merci.
หายไปเลยฮะ หายไปแล้ว อ๋อ น่าจะเพื่อนเรา โอเค ตอนนี้เราตี E ได้ โอ้โห ลืมไปไอ้นี่มันน่าจะแฮกเนี่ยมันขับมามันยิงรัวเลยฮะ เพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนเพื่อนอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ เอาเพื่อนหายไปไหนหมดวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับผมยังไงเราก็ชนะ ขอเปลี่ยนระเบิดก่อนนี้ Impact เหรอ Impact นี่แหละ C โดน C โดน ไปช่วย C ก่อน เราปาไปก่อนเลยมั่วๆฮะ ไหนวะ มันต้องเป็นไอ้พวกเนียนแน่เลย อุ้ย
Prenez quelques munitions.
ไหนวะ เนียนอยู่ไหน มันต้องเป็นไอ้พวกงู เนี่ยมันเนียนอยู่ไหนอะ ไม่มีอะ บน
Vous avez l'air en forme.
บอกแล้วมันต้องมีเนียน
Des munitions pour vous.
ไป ลุยเลยพวก เอ้าดีกับบีโดน เฮ้ยพวกตัวนี้ดีกับบีเราโดน ไปฮะเราไปหาจุดที่ซุ่มนอนก่อน ชึบ เอาพวกเราเนี่ยว่ะ เฮ้ย โดนในนู่นอีกอะโอ้โหมันอยู่สักไกลเลย แม้ว่ารู้สึกว่านอนยิงแล้วยิงไม่โดนเลยฮะ โอ้ยซีโดนอีกแล้วซีโดนอีกแล้ว เอาลงไปแล้วว่ะ ซี ไม่มี ตอนแรกเหมือนได้ยินเสียงวิ่งมาฮะ โอเคซีไม่มีใครละ ศัตรูออกไปหมดแล้ว Go to E Go to E ยิงก่อนเลย เขาเรียกว่ายิงขู่ น่ะซ้ายมือเหมือนมี sniper ส่องอยู่ มาเปล่า โอเค แตกไปหนึ่งอะ Let's go let's go โผล่ไหม ยิงไปมั่วๆโอ้ไปดูวะอยู่ทำไมอะ
Quelle frousse! Des munitions, là!
โอ้ย เหมือนว่ารถถังจะไล่ล่าเรา เฮ้ยเฮ้ย อ๋อไม่ใช่
Prenez quelques munitions!
<laughs> เพื่อนเพื่อนตกใจว่ะ โอ้โห ไอ้รถถัง สู้ไม่ไหวนะครับเจอพวกนี้ อ๋อมีงูอยู่หนึ่งตัว คานอยู่คานอยู่ เราลองไปดีดีกว่าฮะ เราลองไปดีดีกว่าเอากระสุนไปพวกโอ้เองโดนใช่ไหม มาเลยพวก <laughs> ฮ่า เขาเรียกว่าการลอบฆ่าแบบแนบเนียน มีครับมาอีกเปล่ามีใครมาเปล่า โล่งครับผมยังโล่งอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมีว่ะมีมาแล้ว มีศัตรูมา มีศัตรูเข้ามา โอ้โห มันโดนก่อน โดนมันก่อน เกือบแล้วฮะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยเรานำอยู่นะตอนนี้เรายังนำอยู่ ไปต่อ เราลองสโคปใกล้บ้างไหม ลองมาเล่นสโคปใกล้บ้าง นี่เลย เดี๋ยวเราเป็นสายระยะประชิดดีกว่าเฮ้ยอะไรครับเนี่ย ผมเจออะไร อ้าว อยู่ๆผมก็ได้รถ ลองดูสิ <laughs> รถถังประจันบานนะ อ้าว มีเพื่อนมาด้วยวะ โอ้ย เกะกะวะ เฮ้ย ลากอะไรมาด้วยเนี่ย ไม่รู้มันลากอะไรมาด้วยฮะ ชึบ ไปพวก แต่ดูเหมือนว่า B จะโดนนะ เราไป B ดีกว่า นี่เลย ข้าพาเองมานี่แล้ว ชึบ ใครยิงวะ โอ้ย โอ้ย แมว อยู่ดีแมวกระโดดใส่ขาเฉยครับ ออกแล้วเว้ย เอื้อ โอ้โห ไม่ทันได้ยิงใครครับ อุตส่าห์รถถังมา ไป เราไปเล่นปืนเราต่อเดี๋ยว โอ้ย งานงอกแล้วไง โดนทุกจุดเลยครับตอนนี้ จากจะชนะจะแพ้แล้วเนี่ย เฮ้ย มันใช่เหรอ ตอนแรกเราจะชนะนะ ตอนนี้เราโดนหมดเลยฮะ งานงอกแล้วไง อาชีพหายเลี้ยว โอเค เพื่อนเอา E คืนมาผม เบิดนำ ทำไมมันวิ่งช้าๆ เพื่อนเราเอา E คืนนะ โอ้ย มีเสียงไปหมดเลย แอบก่อนนะ เราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนกันบ้าง ออมตีครับ ออมตี เราต้องอ้อมตี อุ้ย เกือบวะ เกือบ ลุยเลยรถถัง พวก เอ้ย ดูเหมือนว่าสโคปใกล้จะไม่ค่อยรุ่งนะฮะ ระยะประชิดเราจะสู้เขาไม่ได้ เพราะว่าไอ้ rate of fire ปืนเรามันไม่ค่อยเยอะนะผม rate of fire มันน้อย อีโดน อีโดน เอา อู้ เพียบเลย เพียบเลย ส่องอะไรของเขาวะน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถถังมา ไปก่อนแล้วครับไปก่อนแล้วครับ ฮ่าฮ่า มีไหม ข้างบนมีคนไหม ผมจะทำภารกิจไอ้นั่นด้วย เอามีดฟันศัตรู ข้างบนมี sniper ไหม อู้เราได้เว้ย ข้างล่างมีหนึ่ง ตรงนี้มีหนึ่งครับ วิ่งผ่านหน้าผมไปเลย ปืนสั้นก็ได้ ฮ่า จะสเต็ปเนียนแบบเรา เรายังได้อยู่ครับ อู้หู กูไม่ให้มึงเอา จนได้โดนจนได้ กะจะอ้อมไปหลอยหลังหน่อย ใกล้แล้วผมใกล้แล้วใกล้จบแล้ว เราก็ใกล้จะแพ้ เขาก็กำลังแบบเหมือนจะตีตื้นมาเรื่อยๆโอ้ยบีโดนบีโดน ระเบิดนำเลยสเต็ป เบนกันไอ้ชื่อปึ๊บ ไม่มี มันโอ้โหมันขึ้นศัตรูเยอะเลยนะ ไม่ศัตรูมันขึ้นเยอะเลยอะ เนี่ย ขึ้นบีเพียบเลยแต่มีแต่เพื่อนเรานะ ว่าข้างล่างวะ เอา ศัตรูขึ้นบีเพียบเลยแต่ผมก็ โอ้ยกำลังจะบอกว่าไม่เห็นศัตรูสักตัว มาพอดีเลยครับ ชึบ โอ้ เขานำเราเยอะเลย แล้วมันอยู่ไหนกันวะเนี่ย โอ้ ข้างล่างก็ไม่มี มันวิ่งกันอยู่ผึบผับแล้วหรือว่าตรงนี้ผมคิดได้ว่าอาจจะเนียนอยู่ตรงนี้ อ้าว อะไรของเขาวะน่าโอเคเรายังได้ B เอา B คืนก่อนครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แพ้แล้ว วิ่งมาโล่งๆนี่ไม่พ้นทางเบลนกันนะ โอ้โหเขามายังไงจะแพ้แล้ว ไม่น่าทันแล้วเรียบร้อยแล้วผม โอเคเป็นว่า ใช้ได้เลยนะผม Bren gun วันนี้ ระยะกลางนี่ผมว่าดีกว่าระยะใกล้ครับผม โอเคเอาเป็นว่าถ้าชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ